น้องเกลกับลุคไปฉีดวัคซีน สวยหวานมากลูกสาว เปิดภาพลูกดาราสาวซุปตา น้องแอบิเกล ของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน๊อต วิศรุต ที่ล่าสุดเพิ่งอายุครบ เจ็ด เดือนไป ล่าสุดคุณแม่ชมพู่ หอบลูกสามไปฉีดวัคซีน ลุคของน้องเกลน่าเอ็นดูหนักมาก เป็นที่ทราบกันดีว่าชมพู่อารยา นางเอกสาวคนดัง มีทายาทด้วยกันสามคนคือฝาแฝดชายน้องสายฟ้าน้องพายุ และลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกล ซึ่งเด็กๆทั้งสามคน หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆค่ะ ล่าสุดแม่ชม หอบหิ้วน้องๆทั้งสามคนไปโรงพยาบาล เพื่อฉีดวัคซีนตามรอบ ซึ่งงานนี้พี่สายฟ้าเป็นนักร้องนำเสียด้วย ร้องไห้ก่อนไปฉีดเลยจ้า ว่าไม่อยากฉีดยา สุดท้ายจบลงด้วยดี แต่ที่น่าสนใจคือ ลุคไปฉีดวัคซีนของน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็ก ซึ่งต้องบอกเลยว่าสมแล้วที่มีคุณแม่เป็นนางเอกสายแฟร์ ชุดของน้องเกล สวยหวานน่ารักตะมุตะมิ เป็น Japanese girl มากลูก เป็นเอ็นดูสุดๆ ไปชมจากภาพกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ